เฮ้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม XDGUSCha นะครับ ก็โอเค วันนี้เนี่ยเราอยู่ในคอนเซ็ปต์เดิมเลย ก็คือสุ่มได้ผลไหนก็รีวิวผลนั้นนะครับ โอเค โอเคฮะ เรามาเริ่มกันเลย โอเค ล้านห้าจะได้ผลอะไรเอ่ย เอาผลดีๆวัด เอ่อ ผลยีราฟ กิน โอ้ ผลยีราฟยีราฟนะครับ skill ศูนย์ก็ โอ้ แม่เจ้า อะไรวะเนี่ย skill X คืออะไรวะ ใช้ Demon Foot ยี่ห้า โอ้ยีราฟเตะ skill C ยีราฟ smash ใช้ห้าสิบ V นี่คืออะไร What ผลยีราฟแม่งน่ารักกว่าสัน จำได้ว่ามันมีคนเคยทำยีราฟสี่เหลี่ยม ยีราฟแบบตัวเหลี่ยมๆอยู่ไม่ใช่เหรอ ลูกเตะวายุ ทำไงวะ อยากทำแบบมันบ้างอะ โอเค ผลต่อไป โอเค ผลต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผลอะไรวะ ผลอะไรเนี่ย มาแล้ว ผลมาป้า กินทำไม เคย เคยกินไปแล้ว อันคอมมอนนะครับ ผลพระนะฮะ ใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับ แม่ง ผลพระมันบั๊กด้วย คอมมอน นี่ใครอยากได้ เอ่อ ซิซับ ซิซับซากศพก็เอาไปเลย <laughs> Why ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะ ค่าเดินเขาแปลกๆเปล่า นี่ผลแหละ เฮ้ย หัวหลุดเหรอ ผิว อ๋อ อันนี้ผลทรายนะครับ เคยใช้ไปแล้ว เอ่อ ผลคูมะนะครับ ผลคูมะเคยรีวิวยังวะ ไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อน ต่อไปกันเลย ต่อไป โอเคกำกำก็เก็บไว้ก่อน นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้ผลเสือดาว นะครับ ผลเสือดาว อืม เนี่ยเอาไปดิ นี่แหละ ยีราฟเหรอบ้าง เอาไปดิ โอเคเรามารีวิวผลฮิคุมะกันเลยแล้วกัน <coughs> น่าจะยังไม่เคยรีวิวนะ skill แรกนะครับ ชอช skill สองนี่เลย เคยรีวิวแล้วจำได้ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย มีคนได้ยีราฟไปด้วย ผลต่อไปนะครับ เป็นผลอะไร uncommon ผลพ่ายก็ เออแม่งยีราฟแม่งเถื่อนเลยวะ อือหือ ผลหมาป่านะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ผลผลแบบผลปีศาจฟรีๆนะก็สามารถมาติดตาม Discord ด้านล่างได้นะครับ เป็น Discord XDGUSCha นะครับ โอเค Explosion ไม่เคยใช้นะ ขอ eat eat หน่อยแล้วกัน โอเค skill แรกครับ นี่เลย ทำอะไรไม่รู้ skill X เป็นพันนะครับ ส่วน skill C เป็น triple อะไรไม่รู้ skill V เป็น Explosion นะครับ ถือว่าแรงมาก อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรคุณเนี่ย Uncommon นะครับ ก็ เป็น เอ่อ ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งไม่รีวิวไปยัง ไม่รู้อะ อืมฮึ เป็นคูมะนะครับ กินผลน้ำแข็งเพื่อรีวิวกันแล้วกัน ผลน้ำแข็งนะครับ skill แรกนี่ก็จะเป็นการ bird ส่ง bird ไปนะครับ เป็นพวกนกทั้งหลาย <laughs> อย่าเพิ่งมานี่ดิ นะครับ skill X ก็จะเป็นการนี่ เรียกอะไรไม่รู้ skill C นะครับ เป็น sprite นะครับ skill V skill V นะครับ เป็น ไอ เอ นะครับ โอเค ไปที่ต่อไปเลย สุ่มต่อนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำเกียร์สี่ให้ดูด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ นี่มันผลแย่มาก แล้ววันนี้ได้แต่ผลซ้ำๆอ่ะ พี่ ได้แต่ผลซ้ำๆเต็มไปหมดเลย อยากได้ผลรูปแบบใหม่อ่ะ อยากได้ผลอะไรใหม่ๆอ่ะ มีหรือเปล่าเนี่ย ผลใหม่ๆอ่ะ โอ้ แม่เจ้า วันนี้คงไม่มีหรอมั้ง กำ โอ้โห ว้าว อ๋อ อันนี้เป็นผลมนุษย์นะครับ อือหือ เจ็บปวด ทั้งหัวใจซะเหลือเกิน อือหือ เจ็บปวด ผลคูมะ ทำไมมันสุ่มได้ง่ายกว่าผลระเบิดวะ เฮ้ย What the heck อือหือ เจ็บปวดทั้งใจ ทำไมถึงโชคดีขนาดนี้เนี่ย อือหือ โชคดี ผลอะไรไม่รู้ ระเบิด แล้วก็มนุษย์ โอ้โห เจ็บจริงๆ Stop เจ็บจริงๆ เออ เจ็บจริงๆเลย นี่โชคหรืออะไรเนี่ย เออ โชคหรืออะไรเนี่ย จะได้อะไร อือหือ ใครอยากได้กำกำวะเมื่อกี้ โอ้โห กำกำเต็มมือกูเลยทีนี้ มีการใช้โซมาเอาผลปีศาจด้วยนะโคตร จ้าบ อืม คลิปจะยาวใช่ไหมเนี่ยตกลง เออ สวย เออ เอ้ย หิมะ อิเท่ วิ่งหนีได้สัส ลาก่อนเพื่อนยาก <laughs> ไปละ โอเค เดี๋ยวเราไป ทำ ลูฟี่เกียร์สี่กันดีกว่า โอเค ขอตัดคลิปไปที่ดู ที่ เอ่อ หมู่บ้านโคโนฮะกันเลยไม่ใช่ โอเคนะครับ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยว โอเค เราจะไปทำเกียร์สี่กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า โอเคแม่งไปต่อยใครเนี่ย โอเค ดูดิ กิว what ไม่มันบอกว่านูบอะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ มันต้องใช้อะไรอะมันเป็นเกียร์สี่ไม่ได้วะ คืออะไรอะมันใช้อะไร ไม่รู้อะ มันเป็นเกียร์สี่ไม่ได้ มันบอกว่านูบอะ มันบอกว่ามึงนูบอะ รับไม่ได้ กินแล้ววิ่งแม่ง โอเค เราจะไปเกาะเรือดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปเกาะเรือกัน ว้าย เกาะเรือยังอยู่อีกยาวไกล โอเค ก็ อืม ฆ่าตัวตายไปเลย นิ่งไปแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย เหมือนทำร้ายจิตใจเขาเลย รับไม่ได้ รับไม่ได้กับตัวเองจริงๆ ทำไมผลไอ้นี่มันถึงใช้ไม่ได้วะ โอเค ได้อันคอมมอนมา ได้บาเรียมา วาย ใช้เกมเลย อืม อันนี้วันนี้ดวงเป็นอะไรเนี่ย หืม ช่วยบอกใกล้ๆที่ดวงเป็นอะไร คอมมอนแน่นอน เอ้ย อันคอมมอน โอ้ ซ้ำด้วย เอาไปเลยความรัก ที่เรามีให้แก แต่แกไม่สนใจไม่ใช่ละ ขอแบบเดเดแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ โอ้โห คือลือนะ เป็นความมืด ไม่รู้เคยรีวิวหรือยัง ยังไม่เคยรีวิวมั้ง คือแทนที่เมื่อกี้จะให้ผลสโนว์คนอื่นเนี่ย มันเอ้ยเปลืองมาก อีกรอบเดียวรอบสุดท้าย เออ รอบสุดท้ายจริงๆด้วย เอาผลน้ำแข็งมา พูดว่ารอบสุดท้ายไม่ได้ พูดแล้วมันขึ้น พูดแล้วมันขึ้นจริงๆอะ เออ พูดแล้วขึ้นจริงๆ แกไม่มีสิทธิ์ มาให้ผลเกลือกับฉัน อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เดี๋ยวสักพักซันต้าจะเกิดนะครับ เดี๋ยวสักพักมันจะเกิด สักพักซันต้าจะเกิดแต่ตอนนี้ยัง อ่ะ ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว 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 perfect มากเลย เออ สุดยอดไปเลย ขอแบบดีๆได้ไหมเนี่ย เออ ดีจริงๆด้วยดิ ผมเป็นไรเนี่ย สักพักซันต้าจะเกิด แต่ไม่รู้สักพักที่ว่านี่มันปีไหน <coughs> ส่วนมากซันต้ามันจะเกิดตอนกลางคืน อีกแค่เกียร์สี่ แล้วมาขอผลหิมะกูทำไมเนี่ย เกียร์สี่ยังทำไม่ได้เลย นี่คืออะไร ผลความมืด ผลความมืด อืม ใครอยากได้ความมืดเอาไปเลย ใครอยากเข้าสู่ dark side ก็เอาไปเลย เหมือนว่าสุ่มแจกเล่นเฉยๆอะ บาเลีย ใครอยากได้บาเลียไปเลย คลิปมันยาวเพราะสุ่มผลอะไรไม่รู้ ใครอยากได้ผลพระเอาไปเลย เนี่ยสุ่มจนกระตังจะหมดเนี่ย เออ ไม่คิด ทำไมมันเกลือจังวะ อือหือ บาเลีย ใครอยากได้ไปเลย แม่เจ้า ไปแล้วหรือเปล่า What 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 เมื่อไหร่เราจะผ่านหน้ารีเจนไปบ้างเนี่ย เอาตรงๆแค่ผ่านหน้ารีเจนก็ดีใจนะ แต่เคยผ่านแค่ครั้งเดียวแล้วก็ หายไปเลย ไม่เคยย้อนขึ้นมา เออผลแล ผลอะไรไม่รู้ พวกมึงต้องภาวนาให้ได้ผลแรซ้ำเว้ย กูจะเอาไปรีวิวไม่ได้ ผลแร อ่าฮ่า อะไรไม่รู้ โอป๊อปใครวะใครคือโอป๊อป นิ่งแน่ชีวิตกู กูก็ว่าชีวิตกูทำไมมันมืดมนจริงๆ เออ เออสุดยอด สุดยอดมาก เห็นแล้วกูกรี๊ด เออแม่เจ้า ชีวิตกูเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว มันเครียดแค้นจริงๆขนนกรีวิวไปแล้วว่าอะไรเนี่ย โอ้ ส่วนความมืดนะครับโอเค ความมืดนะ skill แรกก็นั่นแหละทำให้หน้าตามืดนะ skill X ก็เป็น Shadow Step ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว skill เอ่อนี่เป็น Shadow Clone นะ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย skill V นะครับก็เป็นการ warp skill V เป็นการ warp นะฮะ อะไรวะเนี่ยโอเคงั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับแม่ง เกลือกับการไอ้นี่มากเลยเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ขอไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเย้ สุดยอดจริงๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับปุ่ม donate ก็เอ้ยถ้าใครอยากจะ donate นะ donate wallet ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค วันนี้ขอไปขอไปแล้วนะครับโอเคจะตายไหมเนี่ยไปแล้ว